J SA Channel จะพาทุกคนมาชิม ลูกชิ้นร้านเด็ดเนื้อวัวแท้ๆเลย น้ำจิ้มรสเด็ดอยู่ในห้างโลตัสเรานี่เอง อยากเห็นแล้วใช่ไหม เข้าไปชิมกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้ <laughs> เราก็มาอยู่กันที่โลตัสอุบลราชธานีกันนะคะ วันนี้นะคะ J SA Channel นะคะ จะพาทุกคนมาชิม เห็นเขากระซิบมาว่ามีลูกชิ้นร้านเด็ดเป็นเนื้อแท้เนื้อวัวแท้ๆเลย คืออยู่ในห้างโลตัสเรานี่เอง น้ำจิ้มรสเด็ดด้วย เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปชิมกัน เห็นว่าเขาเปิดบูธในโลตัสอุบลเรานี่แหละ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ แฟนเพจ Facebook J SA Channel เดี๋ยวเจสาจะพาทุกคนเข้าไปชิมกันเลย ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างในโลตัสอุบลราชธานีนะคะ ร้านที่เราอยากพาทุกคนมาชิมก็คือร้านลูกชิ้น มีคนกระซิบบอกว่าร้านนี้อร่อยมาก และก็เด็ดเด็ดมากเลยก็คือเป็นเนื้อแท้ๆเลย แล้วก็น้ำจิ้มเขาเป็นสูตรเฉพาะลับเฉพาะเลยทีเดียว สมหวังลูกชิ้นเนื้อแท้ อยากเห็นแล้วใช่ไหม ตามมาดูกันเลย ตามมาเลยค่ะ
Wow.
ทุกคนมาดูกันเลย ลูกชิ้นเนื้อแท้ๆเห็นไหมคะ อยู่ข้างหลังเรานี่เอง คุณพี่เจ้าของร้านนะคะตอนนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ ค่ะ น้องอยากรู้ที่มาของลูกชิ้นสมหวังอะค่ะความเป็นมาค่ะ
ก็คุณพ่อขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อคุณแม่นะคะ ก็ คือคุณพ่อเขาลองทำลูกชิ้นเนื้อเอง
ค่ะ
อ่ะเราก็เลยต่อเนื่องมาคุณพ่อเสีย เราก็เลยมาเปิดร้านลูกชิ้นค่ะ
ค่ะ
ปกติจะขายเสื้อผ้า แต่อันนี้ก็คือแบบว่าทำเสริมขึ้นมา
ค่ะ
เพราะว่าเอออยากทำอะไรที่แบบว่า เออเป็นชื่อคุณพ่ออะไรเงี้ย ชื่อสมหวังก็คือเป็นชื่อของคุณพ่อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วสูตรน้ำจิ้มนะคะรสเด็ด
สูตรน้ำจิ้มก็มาจากคุณพ่อเหมือนกัน ก็จะเป็นสูตรมะขาม เราไม่ใส่สารกันบูด
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใส่เอ่อผงชูรส ไม่ไม่ใส่สารทำให้เหนียว คือเคี่ยวแบบล้วนๆ
ค่ะ
แล้วก็ใช้เนื้อมะขามล้วนๆค่ะ ก็จะเป็นสูตรเด็ดนี่เลย
เป็น เนื้อมีเนื้อแล้วก็มีหมูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เรามีเนื้อล้วน เอ็นเนื้อ
มีเนื้อ
หมูล้วน แล้วก็เอ็นหมูค่ะ ลูกชิ้นของเราก็คือจะเป็นสูตรของเราเองเลย แล้วก็เราผลิตเอง ค่ะ
ต่อต่อวันนี้ขายได้ กี่โล
ก็พันไม้อัพค่ะ พันไม้อัพ ใช่ค่ะ
มีมีกี่สาขาคะตอนนี้
ตอนนี้ที่มีก็คือจะเป็นโลตัสอุบล แล้วก็โลตัสศรีสะเกษหน้ามอศรีสะเกษแล้วก็โลตัสโคราช
ค่ะ
แล้วก็โกเฟสโคราชค่ะ ใช่ค่ะ
ขายแฟรนไชส์ไหมครับ
เออตอนก็ก็คิดจะขายค่ะ คิดจะขายแต่ว่าไม่ไม่ได้เปิดเยอะ
ใช่
เพราะว่าเราไม่อยากให้แบบว่ามันเกลื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขายดีมากเลยค่ะลูกค้าเยอะมากเลย
ค่ะ
ค่ะ คือก็เปิดตั้งแต่ ห้างเปิดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเก้าโมงจนถึงสองทุ่มค่ะ
ค่ะ
เก้าโมงเช้าจนถึงสองทุ่ม
ค่ะมีมีแผนจะไปเปิดที่เซ็นทรัลไหมคะ
มีค่ะ มีค่ะกำลังติดต่อพื้นที่อยู่ แล้วตอนนี้เซ็นทรัลเขาก็ติดต่อมานะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ไปลงมันเป็นแบบ
ค่ะ
จี พี อะค่ะเขาให้ลงไปแบบ
ค่ะ
จี พี เราก็ยังไม่ค่อยสะดวก
รับพนักงานปิ้งเพิ่มไหมคะ
รับค่ะ รับรับ
มีแบบปิ้งกับนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะมีนึ่งสำหรับลูกค้าที่แบบว่าไม่อยากรอนาน ถ้าไม่อยากรอนานก็คือเอานึ่ง ถ้าถ้าถ้าจะเป็นย่างก็คือจะรอนิดนึงบางทีย่างไม่ทัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะเมื่อกี้แอบยืนดูตอนที่ลูกค้ามาซื้อเขาคือเขากินอยู่หน้าร้านเขาบอกหืมอร่อยคือ ต้องมาลองแล้วค่ะทุกคนค่ะ ขอขอพิกัดเลยค่ะอยู่ที่ไหนนะคะ
เอ่อโลตัสอุบล ค่ะ แล้วก็
ค่ะ
โลตัสศรีสะเกษ หน้ามอศรีสะเกษแล้วก็โลตัสโคราช แล้วก็โกเฟสโคราชค่ะ
ใครที่ชอบกินลูกชิ้นเนื้อแท้ๆต้องที่นี่นะคะ สมหวังลูกชิ้นเนื้อแท้ค่ะ ตามมาชิมกันเลยนะคะ ทุกคน ค่ะทุกคนก็อย่าลืมถ้าใครมาโลตัสสาขาอุบลราชธานีนะคะ ร้านลูกชิ้นสมหวัง ลูกชิ้นเนื้อแท้นะคะ อยู่ตรงข้ามกับคิวเพสคือสังเกตง่ายๆ ติดอยู่กับ เค เอฟ ซี ฝั่งขวามือของเราเลยนะคะดูค่ะคุณพี่ขายของอยู่ค่ะท้ายนี้นะคะ เราก็ขอขอบคุณคุณพี่นะคะ ร้านลูกชิ้นค่ะ ร้านลูกชิ้นสมหวังเนื้อแท้นะคะ ลองมาชิมกันเลยนะคะว่า เนื้อแตกต่างกับร้านลูกชิ้นร้านอื่นๆ ในจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะคะ ว่าแตกต่างกันขนาดไหนก็อย่าลืมต้องแวะมาชิมกันได้แล้วล่ะค่ะท้ายนี้นะคะ เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งดิ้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 งให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย